ท่านพ่อ เหตุใดท่านล้มป่วยกระทันหันเช่นนี้ล่ะขอรับ
อืม เป็นโชคชะตา เจ้ากับเจ้ากูพิงหยวนยังสูสีกันอยู่เหรอ
เมื่อวานก็อาจจะใช่อะนะ แต่พอผ่านวันนี้ไปก็ไม่ใช่แล้วค่ายสมาคมขนส่งทางน้ำยึดสินค้าเขาไว้แล้ว ท่านไม่รู้อะไรเลยเหรอเขาเลียนแบบวิธีการพวกพ่อค้าเกลือเถื่อนลักลอบนำเข้าเกลือบ่อราคาถูกจากเสฉวนมาขายเนี่ยเขากล้าทำสงครามราคากับข้าถ้ายังไม่เสียเปรียบด้วยไรยังอายสิ้นดี
ทำการค้าก็คือทำการค้า เจ้าทำแบบนี้ไร้คุณธรรม
เออคือ ท่านพ่อเหตุใดจู่ๆท่านพูดเรื่องคุณธรรมเหรอท่านสอนข้าเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าจะยึดมั่นคุณธรรมไม่ต้องทำการค้าแล้วท่านบอกว่าสำคัญที่สุดในใต้หล้าก็คือการทำงานให้เสร็จไม่ใช่เหรอเหตุใดจู่ๆมาพูดเรื่องคุณธรรมอะ แล้วเหตุใดจู่ๆมาใจดีกับเขาขนาดนี้เหรอ
กิจการเกลือคือเส้นเลือดใหญ่เลี่ยงหวย แม้เราคว้ามาได้ทั้งหมด แต่ก็ไม่เคยคิดจะครอบครองไว้คนเดียว เจ้าก็อย่าได้คาดหวังแบบนั้น หากไปตัดหนทางรอดของเหลี่ยงหวย ตระกูลเราก็จะกลายเป็นเป้านิ่งด้วย ลูกเอ้ย ทำการค้าจะโลภมากไม่ได้ กูผิงหยวนไม่ได้ทำการค้าเพื่อตัวเอง เขาอยากจะให้เจียงหนานมีทางรอดบ้าง การที่เราได้มาครึ่งหนึ่งก็ถือว่าดีมากแล้ว บอกให้ สมาคมขนส่งทางน้ำกลับไป อย่าให้เดือดร้อนมาถึงเรา
อืม อืม ลูกขอให้ท่านพ่อรีบรักษาตัวให้หายดีแล้วกลับมารับช่วงต่อกิจการในมือลูกด้วยขอรับ
iQIYI。